เป็นทุกข์กับเราหรือเปล่า ถ้าเราไปยึดมันก็เป็นทุกข์ ก็มีอย่างนั้นแหละเราจะใช้ อะไรเป็นเครื่องอยู่วิหารธรรมใช้อะไรเป็นเครื่องอยู่ มันต้องมีเครื่องอยู่ แต่เครื่องอยู่ก็คืออะไรอริยสัจสี่อะไร อริยสัจสี่นั่นแหละสติปัฏฐานสี่เนี่ยพิจารณาไปดิ สติปัฏฐานสี่กายพิจารณากายพิจารณาเวทนาพิจารณาจิตพิจารณาธรรมเนี่ย ตีโจทย์ให้แตกพิจารณากายกายเห็นกายยังไง เวทนาเห็นเวทนายังไงจิตเห็นจิตยังไง ธรรมเห็นธรรมยังไงเราลองกินข้าวดูก็ได้นี่ไม่ยาก ลองกินข้าวข้าวเปล่าก็ได้ ข้าวเปล่าเราค่อยเคี้ยวเนี่ยมันได้เห็นพิจารณาเห็นหมดอ่ะกายเวทนาจิตธรรม มันรวมกันหมดเลย นะ พิจารณาพิจารณากายตั้งแต่ อ้าปากเข้าไปเนี่ยเอาเราลองลองทำดูก็ได้พิจารณาเนี่ย ก่อนจะตักข้าวเข้าปากเนี่ยตาเห็นรูปใช่ไหมคอยพิจารณาน้อมเข้าไป เห็นไหมเห็นกายมันเคลื่อนไหวไหมล่ะ นะ ขยับปากเคี้ยวเนี่ยเห็นไหม ลิ้นรสสัมผัสมันเป็นยังไงความ อ่อนแข็งข้าวมันเป็นลักษณะแบบไหน เนี่ยแล้วก็พิจารณา โดยแยบคายข้าวมันเป็นลักษณะแบบไหน เห็นไหมมันอ่อนมันแข็ง เอ่อ รสชาติมันเป็นยังไง จืดมันหวานมันอะไรเห็นไหม มันก็เห็นสภาพปรุงแต่งสังขารนี่ไหมเนี่ยมันค่อยๆแต่เราพิจารณาน้อมน้อมน้อมไปแหละเห็นไหม แต่เมื่อกี้มันตักกับข้าวดูดิ ลองกินลองตักกับข้าวดูแล้วก็พิจารณา ถ้าเรายึดมายึดในรสชาติกินเพลินๆไป เดี๋ยวฟันกับลิ้นมันก็ไม่สามารถคีกันเมื่อกัดลิ้นเป็นเลือดออกก็มีนะไปทุกข์แล้วเห็นไหม ทุกข์เพราะอะไรเราไม่ได้พิจารณาไงมันเพลินในนั้นที่เนี่ยอย่างเงี้ย นะ แต่แค่พิจารณาจนละเอียดแล้วเนี่ย มันจะดับไม่สนิทเลยมันจะไม่มีรสชาติเลยนะ แต่ว่าต้องปฏิบัติต้องปฏิบัติให้เข้าเข้าถึงนะมันจะไม่มีรสชาติเลย รสชาติของอาหารจะไม่มีเลยใช่ไหม พอกินเข้าไปเพราะเราไปปรุงแต่งสังขารไงใช่ไหมกินเดี๋ยวมันลงท้องแล้วพอกินกินปุ๊บเรา เอาน้ำ ตามเข้าไปกินเข้าไปเนี่ยไอ้ไอ้ความที่เป็นรสชาติรสอะไรมันไม่มีหรอกใช่ไหม จะกินอะไรก่อนหลังเนี่ยจะกินอาหารคาวอาหารหวานก่อนหรือผลไม้อะไรก่อนสุดท้ายก็ไปอยู่ในท้องเหมือนกันหมดนั่นแหละ
ตักข้าวมาเลย
เข้าก่อนเข้าหลังมันก็ ออกไปก็เป็นอุจจาระแหละใช่ไหมเป็นอาหารเก่าอาหารใหม่เข้าไปไม่มีวันจบสิ้นหรอก นะประมาณนี้นะคุณโยมเอาเชิญท่านอื่นบ้างเราพิจารณา พิจารณาโดยแยบคายเนี่ยด้วยสติสัมปชัญญะนั่นแหละรู้ตัวทั่วพร้อมนั่นแหละ จะดีสาธุ
ในนั้นกินอย่างนั้นเลย เอาซอสอะไรป่ะ ซอสอะไรอ่ะ
อ่า
ซอสพริกไม่มี
ท่านสมหวังจะคุยอะไรบ้างเป็นประเดิมถมฤกษ์
อืม
สักหน่อยสิครับเข้ามาสองหนแล้วยังไม่ ได้ยินเสียงท่านสมหวังเลยครับ
ซอสสุกี้
คุยสักหน่อยหน่อยนะเผื่อทองจะหล่นไว้ในห้องให้ผมเก็บบ้าง
อะไรอืม มีมะเขือเทศ นี่เหรอนี่เหรอ นี่เหรอก็
ท่านสมหวังอยู่ไหมครับ เราคุยกันหน่อยดีไหมครับ อ๋อ
ว่าว่าไงคุณวินัย
แสดง อ๋อเป็นยังไงบ้างครับ ท่านมีความคิดเห็นประการใดบ้างครับ
ช้อนส้อมอยู่ละ
ความคิดเห็นอะไรอ่ะ
อ๋อความคิดเห็นอะไร
มัน งบงบงบประมาณไหนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะ
อ๋อประมาณไหน อ๋อท่านมีธรรมะอะไรมาแบ่งมาปันบ้างนะครับวันนี้
อ่าธรรมธรรมะมันแบ่งปันกันได้เหรอ
ได้บอกให้รู้ไง
นี่ มันมันมันไม่ใช่ขนมเค้กนะ
ท่านมีอะไรดีๆบอกให้รู้
มันมันไม่ใช่ขนมเปี๊ยะ
เอ่อตัวแป้งไม่ได้ปรุงเพราะมันมีเนื้อหมักอยู่ข้างใน
อ๋อครับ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  ไม่ใช่ขนมเปี๊ยะเป็นขนมจีนหรือเป็น เป็นขนมจีนก็ได้ถึงไม่ใช่ขนมเปี๊ยะก็
เออมันมันไม่ใช่ขนมจีนขนมเปี๊ยะเนี่ยจะได้มาแบ่งปันกัน
<laughs> อ๋อครับครับครับ อ๋อไม่ใช่ขนมจีนไม่ใช่ขนมเปี๊ยะ ก็บอกให้ฟังกันก็ได้ว่าท่านมีอะไรดีๆมาฝาก
อะไรมีมีอะไรดีๆหมายความว่าไงคำว่าดีๆเนี่ย
ฟังแล้วมีความรื่นรม รื่นเริงบันเทิงใจอะไรอย่างนั้นนะ ฟังแล้ว
อ๋ออย่างนั้นก็อย่างนั้นก็คุณวินัยก็ต้องไปซื้อตั๋วแล้วอะไรอ่ะ
ทุกข์เนาะ
ทอล์กทอล์กโชว์รู้จักทอล์กโชว์ไหม
อ๋อรู้ครับรู้
มันใครใครดังมากอะทอล์กโชว์เนี่ย
อ๋อครับ
ที่ที่ต้องซื้อตั๋วหลายๆตังค์ไปดูไปฟังอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
รู้รู้จัก
<coughs> เออ
รู้จักอุดมแต้พานิชไหม
อ๋อรู้จักกันดีเลย ผมรู้จักดีนะน่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่น
ใช่แต่ผมรู้จักเขาในโทรทัศน์น่ะแต่ตัวจริงไม่ได้คุยกันสักที แต่รู้จักดี
เออนั่นแหละถ้าคุณถ้าคุณวินัยอยากฟัง ดีๆคุณวินัยก็ต้องไปตีตั๋วน่ะ
ใช่ไหมเพลิดเพลิดเพลินเจริญใจ ฟังเป็นหลายๆชั่วโมงเลยอ่ะ แต่ต้องเสียตังค์นะ
เออ <coughs> ผมมี ผมมีของดีนิดหนึ่ง เนี่ยการคุมสติอะ บางคนก็ใช้พุทโธ บางคนก็ใช้ยุบหนอพองหนอ บางคนก็ไปใช้เดินจงกรม แต่ผมมีวิธีคุมสติอยู่อย่างหนึ่ง เพราะผมเห็นว่า คนทุกคนจะต้องมีการพูดจากันอยู่ตลอด แม้กระทั่งในไลน์นี้ เราก็กำลังพูดกัน แต่ทีนี้เรามาฝึกพูดด้วยการคุมสติพูด ฝึกพูดให้ชัดเจนในภาษาไทยของเรานี่นะครับ เช่นตัวรอเรือ ลอลิง รอกล้ำ ลอกล้ำ เหมือนลงเรือลอยลำไปตามลำคลอง แล้ว
อาจารย์วินัย
ครับผม
ได้ความจริงมาอีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่เชิญครับ
ต่อไปเนี่ย เวลาจะไปขอให้ใครแสดงธรรมเนี่ย ไปขอคำว่าแบ่งปันเนี่ยไม่ได้แล้ว อาจารย์สว่างพูดมาเมื่อกี้ถูกต้องนะ ไม่ใช่ขนมไม่ใช่สิ่งของที่แบ่งปัน เพราะถ้าแบ่งให้เขาไปแล้วเนี่ย เราจะเหลือน้อยลง อย่างเช่นมีตังค์สิบบาท แบ่งให้เขาไปห้าบาท แล้วก็เหลือห้าบาท แต่ธรรมะเนี่ยแบ่งไม่ได้ เพราะถ้าแบ่งไปแล้วเขาจะเหลือต้องเอ่อต้องต้องเปลี่ยนเป็นคำอื่นนะแสดงธรรมให้ฟังหน่อย พูดธรรมะให้ฟังหน่อย หรือให้ความรู้อะไรเงี้ย แล้วแต่คำแต่ถ้าแบ่งปันเนี่ยความหมายก็คือ เมื่อให้เขาไปแล้วเนี่ย เราก็จะเหลือน้อยลง เพราะฉะนั้นคำว่าแบ่งปันธรรมะไม่ได้แล้วนะ
นี่ถก ถกให้ถูกต้องเถียงให้
แต่เขาได้เป็นความรู้แล้วนะ
เถียงให้ถูกต้องใช่ไหมเนี่ย ถกให้ ถกเถียงให้ถูกในธรรมใช่ไหม
ถูกครับใช่ครับต้องใช้ภาษา ที่ถูกต้องครับ
อ๋อ ครับครับ
ความรู้เนี่ยไม่สามารถแบ่งปันกันได้ เพราะว่าถ้าความรู้เนี่ยเอาไปบอกผู้อื่นได้
ผม
เพราะเราบอกแล้วความรู้เราก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้เหมือนที่เงินอยู่สิบบาท แบ่งให้เพื่อนไปห้าบาท แล้วเราจะเหลือห้าบาทนะ
ผมจำมาผิด
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอ ขอโทษครับ ผมจำมาผิด นี่แหละครับ ผมก็จำมาผิด ผมจะต้องชี้แจง เพราะผมจำมาจากคนอื่นๆหลายคน บอกเขาสินะว่าเขามีธรรมะอะไรมาแบ่งปัน ทีแรกผมจะพูดว่า มีอะไรจะพูดจะคุยขอเชิญนะครับ แต่เขาบอกตาวินัย บอกต้องบอกอย่างนี้ ต้องบอกเขาว่ามีธรรมะใดมาแบ่งปัน เออ แล้วผมจะ ผมฟังแล้วผมก็เลยนำมาใช้ นำมาใช้ครับ ก็แสดงผมจำมาผิด หรือจำ จำไม่ผิดแต่เอามาพูดสิ่งที่จำมานั้นพูดผิดก็เป็นได้ แต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็พูดไปแล้ว ไม่โดนปรับใช่ไหมครับ ไม่เสียค่าปรับใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับท่านตูมตามที่เคารพ
อ๋อคุณวินัย คุณคุณวินัยสภาวะธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้น เอ่อ ตลอดเวลานะ คุณวินัยเข้าใจไหม
ครับ ก็กำลังจะเข้าใจอย่างกำลังที่ท่านบอกเนี่ยแหละครับท่าน
แล้วก็และไข่ต้มปลา
เออมัน มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเนี่ย
แล้วปลาปลา
มันจะมาแบ่งปันได้ยังไงอ่ะ
ตรง หม้อข้าวคน
อ๋อ
เพราะมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลามันจะแบ่งปันตรงไหนอะ
อ๋อ อย่างนั้นก็บอกให้รู้
เข้าโลตัสก่อนนะ
บอกให้รู้
ฮะ
เข้าโลตัสก่อน
หน่อย ให้เป็นธรรม
วนมาแล้วก็ดู
บอก
วิทยาทานอย่างนั้นดีกว่าใช่ไหม
ฝั่งข้างล่าง ตลาด
บอกบอกอะไรมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
โอ้ยโอ้ยผมฟังแค่นี้ผมก็เริ่มปวดหัวตุ๊บๆแล้วท่านพูดฟังกันเอาเองแล้วกันขอบคุณครับ
ก็ใช่ไงก็ต้องไปโลตัสก่อนไง แล้วก็ถ้าตลาดก่อนมันต้องไปวนวนมาอีกไงถูกไหมล่ะมันก็มาเข้าโลตัสก็ต้องกลับไปวนอีกรอบอะก็เนี่ยเข้าโลตัสปุ๊บกลับมาวน ได้แต่บางครั้งมันรถมันติดไงบางครั้งรถมันจอดไว้อะไรเงี้ยมันก็ทำอะไรไม่ได้
จะบอกให้คุณคุยกับคุณสงบคุณสงบก็ไปซะแล้ว จะบอกให้คุยกับท่านตุ้มตามท่านก็ไม่ค่อยเอาด้วยแล้ว ดูท่านก็ ท่านตุ้มตามนี่ก็รักสงบนะผมรู้ ขนาดท่านสงบไปแล้วหงอยเลยแสดงว่าท่านก็รักสงบ เหมือนผมเลย ดูท่านศักดิ์ชัยเนี่ยเวลาให้เอาจริงแล้วไม่ค่อยจะเอาเวลาให้เงียบๆแล้วก็โห ชอบเหลือเกิน งั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ คุยกันไปมีมีอะไรก็จะคุยกัน
มันไหลไง มันไหล
ไม่ไม่ไม่เอาไม่แบ่งปันแล้วครับถึงจะแบ่งให้ผมก็ไม่เอาด้วยแล้วครับ
เออมันไม่ไหลอย่างนี้ดิ
จริงไหมครับท่านกิติพงศ์ที่เคารพ
ไม่รู้
เอายกหัวข้อ หัวข้อที่คนจะ ถกเถียงกันนั่นคือความเชื่อนี่แหละ อืมความเชื่อเชื่ออะไร ความเชื่อเนี่ยเชื่ออะไรเชื่อแล้วไปยึดเนี่ย อ่าเอาขยายเราจะตั้งหัวข้อความเชื่อแล้วก็ความยึดเนี่ยไปยึดเนี่ยเนี่ยมันเลยเกิด เกิดการแสดงความคิดเห็นกันไง ใช่ไหมเราไปปรุงตัวสังขารเนี่ย อืม
กุ้งทอดสุกแล้วเหรอ
แต่ไปยึด ยึดนี่ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็น่าจะควรยึดไว้เป็นหลัก แต่อะไรที่ไม่ถูกต้องเราก็ไม่น่ายึดอย่างนั้นกว่า ดีกว่าครับท่านพระอาจารย์ ใช่ไหมครับ
มันไม่มีอะไร ยึดได้ตลอดไปเพราะมันไม่คงที่ไงมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเลย มันไม่มีอะไรที่จะยึดได้ ไม่มีอะไรยึดเลย
แต่แต่อย่างศีลห้าเนี่ยเราควรจะยึดถือปฏิบัติไว้
จะยึดอะไร
เป็นหลักธรรมนำชีวิตเพื่อให้อยู่ใน ความสันติสุข เพื่อให้เกิดความสันติสุข ในมวลมนุษยชาติใช่ไหมครับ
เนื้ออะไร
อืม
เขาให้เว้นให้ละ
อืม
ให้รู้ ให้รู้แล้วเราก็ให้เว้นให้ละ
โกเบอะไร
เนื้ออะไร
เวรมณ
โกเล้งมั้งี
ทำไม เว้น
โกเบไหนโกเล้งน่ะ
เอาเว้นน่ะ
ไม่ใช่ เนื้ออะไรเขาเรียกเนื้ออะไร
แต่ห้ามอ่ะถ้าตามความจริงมันห้ามไหมแม่อย่างบอก
ไม่รู้มันเป็นเนื้อหมักกิมจินะ
ของจีน
ห้ามฆ่าสัตว์
อืมเนื้อหมักกิมจิชนแพ็คอะ
ห้ามลักทรัพย์อย่างเงี้ยก็มันฆ่าทุกวันใช่ไหม
หรือไม่ก็เกาหลีอะไรไม่รู้สักอย่าง มันเป็นปิ้งเหมือนหมูปิ้งไม่ใช่หมูปิ้ง
ฆ่ากันทุกวัน ลักทรัพย์กันทุกวัน
หมูกระทะ
ใช่ไหมติดคุกกันติดคุกกันนี่ ใช่ไหม เนี่ยมันจะไปห้ามได้ไง ใช่ไหมมันห้ามไม่ได้แต่ตามความจริง เขาให้เขาให้เว้นให้ละ ให้ละให้เว้น ใช่ไหม อืม ส่วนมากเรามาถกเถียงกันในเรื่องความเชื่อนั่นแหละ เชื่อว่า เชื่อว่าผี อย่างเงี้ยเราก็ไปยึด ใช่ไหม เชื่อว่าผี
แล้วแล้ว
ไปยึด
แล้วท่านพระอาจารย์กลัวผีไหมครับ
ผีมันมีมาจากไหนผีเนี่ยผีมันเกิดจากอะไรครับว่าผีเนี่ย ผีมันมาจากไหนผีมาจากอะไร มาจากธาตุอ่ะ จากธาตุอะไร ดินน้ำลมไฟลมน้ำดินไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุทั้งหมดเจ็ดธาตุเนี่ย แต่เราก็ไปปรุงแต่งไงว่ามันมี เห็นไหม เนี่ยมันถกเถียงกันเมื่อเช้าไอ้ไอ้ไอ้คำว่าอะไรวิญญาณจากนี่ไปนี่เนี่ย เห็นไหม เหมือนรถเนี่ยรถยนต์เนี่ย เราเรียกรถยนต์ใช่ไหม เหมือนขันธ์ห้าเราเนี่ย เห็นไหม มีส่วนประกอบเข้ามาต่างๆเราก็เลยเรียกรถยนต์มีล้อ มีเครื่องยนต์มีพวงมาลัยมีนั่นมีเนี่ยประกอบกันเราก็เรียกรถยนต์ พอเราถอดชิ้นส่วนออกไปดิเราเรียกรถยนต์แม่สภาพ ใช่ไหม แล้วก็มองมันเป็นอะไรเป็นกองเศษเด็กเป็นเป็นไอ้ ไม่ใช่รถแล้วอย่างเงี้ย ก็เหมือนขันธ์ห้าของเราแหละมาประชุมกันว่าไอ้นี่เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เลยว่าเป็นขันธ์ห้าที่แบกอยู่ เห็นไหม เอ เพียงเราจะแยกระหว่าง นามรูปจิตกับกายออกจากกันยังไงจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนี่ย ความความสำคัญอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมเนี่ยถ้าเราถ้าเราแยก แยกรูปกับนามออกได้เนี่ยนี่เป็นรูปนี่เป็นนามเนี่ยเห็นไหม ทำคำสอน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ย่นย่อแล้วนะเหลือศีลสมาธิปัญญา เห็นไหม ย่นย่อแล้วก็เหลือรูปกับนาม สุดท้ายแล้วก็ ต้องสลัดสลัดทิ้งสลัดคืนนะรูปนามมันก็ไม่เหลืออะไร แล้วนะเป็นความอิสระอย่างแท้จริงเนี่ย อิสระแท้จริงไม่มี สิ่งที่ไปร้อยลัดเกาะเกี่ยวไอ้ตัวอาสวะคือ ความทะยานอยากหรือตัวกิเลสทั้งหลายนั่นแหละนั่นแหละตัวที่จะไปสู่นิพพานอย่างแท้จริงนะคือความเป็นอิสระอย่างแท้จริงนั่นนั่นแหละตัวนิพพาน ที่มาคุยกันว่านิพพานมันเป็นยังไงยังไงเนี่ย เราไปยึดอยู่มันจะเป็นนิพพานได้ยังไง เรายังมีตัวเราตัวเขาอยู่เห็นไหม จริงไหมหนอ เออในในตามความเป็นจริงปัจจุบันเนี่ยเนี่ยเราก็ยังมีลูกมีเมียมีบ้านมีรถอยู่เนี่ย เห็นไหม มันก็ มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนี่ยเห็นไหมเพราะเรา ยังมี ลมหายใจยังใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบันทั้งทางโลกทางธรรมเพียงแต่ว่าเรารู้แล้วอ๋อ สภาพหรือสภาวะมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเออเราเราจะอยู่ยังไงทั้งทางโลกทางธรรมไม่ได้เข้าใจ ทำไมรู้ รู้แล้วเราก็เข้าใจในธรรมชาติในตามความเป็นจริงอ๋อ ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้คนสัตว์สิ่งของเป็นอย่างนี้ที่เราอยู่ร่วมกันมันก็มีสามอย่างแหละมีมนุษย์ มีสัตว์เดรัจฉาน มีสิ่งของวัตถุต่างๆนั่นแหละไม่ได้เป็นธาตุอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม มันก็เป็น สสารนั่นแหละ นะร่วมกันประชุมกัน อย่างมีธาตุลม ถ้ามันมีธาตุลมก็ก็มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟมันก็มันเป็นองค์ประกอบประชุมร่วมกันนั่นแหละเห็นไหม ถ้าเราไม่มีธาตุลม เราก็ไม่มีอากาศหายใจ เห็นไหม เออมันสัมพันธภาพร่วมกันทุกธาตุนั่นแหละทำงานร่วมกัน เออ หมดลมหายใจแล้วก็ ลมก็ไป ไฟก็ไป ธาตุน้ำก็ไป ก็เหลือแต่ธาตุดิน ธาตุดินก็ไปเจอ เจอธาตุไฟความร้อนเดี๋ยวนี้มี ไอ้อะไรเตาแบบไปใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะเอาป่นขนาดไหนหรือเป็นจุนละเอียดแต่เขาเหลือไว้ลอยอังคารธาตุตามประเพณีลอยอังคารก็ว่ากันไป สุดท้ายแล้วมันก็สลายไปหมดมันไม่เหลือธาตุอะไรทั้งนั้นให้เราไปยึดเลย หรือว่าจริงไม่จริงเอาหลักวิทยาศาสตร์ก็ได้ เราไปยึดอะไรได้มั่ง เอาบอกว่าธาตุดินเอาลองเอา ลองไปเอาดินมากำดิ อ๋อเราก็รู้ว่าโอ้สภาพดินนี่ มันมีความลักษณะอ่อนลักษณะแข็งแข็งใช่ไหมก็มันมีธาตุทั้งหมดรวมกันอยู่ในนั้นเนี่ย แต่นี้มันไปยึดได้ไหมบางคนบอกโอ้ย มันมันยึดได้ ก้อนหินก็ได้มันจับก็รู้นี่มันการมันยึดได้เอาก็ลองเอา มือเราเนี่ยไปแช่ในน้ำดูสิ แช่ทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีเงี้ย จะยึดได้หรือเปล่ามือจะไม่เน่าไม่ผุนะไม่เปื่อยนะ ใช่ไหมหนอนั่นเนี่ย เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์เป็นหลักความจริงไงของพระเจ้าไม่มีอะไรยึดได้ นี่ดินนะน้ำแหละ น้ำไปจับมันดิจับมันได้ไหมมือเนี่ย มันจับไม่ได้ก็ต้องหาภาชนะเป็นโอ่งเป็นตุ่มเป็นอะไรนู่นนั่นนี่ใส่ก็ว่ากันไปเห็นไหม เราให้เห็นเป็นเป็น สภาพรูปกับนามเห็นไหมเนี่ยน้ำก็ไปยึดไม่ได้ ต่อไปอะไรดินน้ำลมอ่ะ ลมเรารู้ว่ามันมากระทบ เราดูจากไหนดูด้วยตา ตาเราเห็นใบไม้อ๋อมีลมอ๋อมันไหว มันมากระทบกับเราโอ้ลมมันกระทบแล้วมันเย็นมันร้อนอย่างเงี้ยเห็นไหมเราจะรู้ยังไงว่าลมมีเป็นตัวเป็นตนยังไงก็ถุงก๊อบแก๊บก็ได้ถุงก๊อบแก๊บ หรือลูกโป่งก็ได้เห็นไหมเราก็เห็นอ๋อเนี่ยลมลักษณะลมมันเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหม แล้วไฟล่ะไฟเรารู้ว่ามันร้อนเห็นไหม นี่ หรือแสงอาทิตย์ก็ได้อย่างเงี้ย อ่าเห็นไหม เราไปจับมันได้ไหมจับมันโอ้รู้สึกมันร้อนเห็นไหมเออ อย่างเงี้ยแต่เราเราจะไปยึดมันได้ไหมไฟ เห็นไหม ยึดมันได้มันก็ต้องหาภาชนะมาใส่เหมือนกันเห็นไหมอย่างเราก่อเตาอย่างเงี้ยก่อเตามันก็เป็นไฟมีมี วัสดุเข้ามาก่อไฟ